สวัสดีนะครับ เอฟ ซี เราก็จะมาดูร้านนี้บ้างนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอ้โห
ไม่รถคนละบอดนี่แล้วนี่เขาก็ เบางเบางจกกันเลยน้ำน่ะของพี่ทั้งนั้นเลย
สวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าอ้าว
โอ้โห
โอ้ยมาได้ยังไงเนาะช่องใหญ่มาจากกกอกมากับไผ่ล่ะ
อะ โอ้โห มาคนเดียวแล้วโอ้เป็นไงสบายดีเนาะ
โอ้ สบายดีจ้า
โอ้ นี่นะครับนอนดู
ตอนนี้เขามีนั่นนะเขาสอยดาว
ฮะ อ๋อ มีสอยดาวหรือว่าตักไข่
ใช่ค่ะ จับไอ้รางวัลน่ะชาวบ้านได้ที่นอนที่นอนไปคนละสองอันได้พัดหลอกพัดลมอู้รางวัลใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
อ๋อ อ๋อ โอ้โหเนาะ เหรอ
ใช่ค่ะ
รางวัลหนักๆทั้งนั้นเลยเนาะ
ใช่ค่ะยี่สิบบาทได้ที่นอนได้ที่
โอ้โหคุ้มจริงๆ
ได้พัดลมได้กระทะ
แม่คุ้มมากเนาะ คุ้มมากจริงๆโอ้โห
ล้วงเอาเลยค่ะ ถ้าเอาหมดพอแล้วครบคนแล้วก็ไปไว้ที่เดิมนะคะ
นี่ อ่า อันนี้เขาก็มีการแจกน้ำกันเนาะ
เอาให้ครบคนแล้วก็ไปที่เดิมค่ะ
อ่า โอ้โห สบายดีเนาะยายสมรนะครับโอ้
สบายดีจ้าอันนี้ก็ของแม่นกนะคะ
อ๋อ นี่แม่นกใช่ไหม
ใช่ค่ะของแม่นกน้อยอะค่ะ
อ๋อ นกน้อยเนาะ
ที่แบบว่าแกช่วย ยูทูบแทบทุกช่องอะน่ะ
เหรอ อ๋อ
จำไม่ได้เหรอที่
อ่า
เก้าอี้อะไรใครได้โน่นได้นี่ได้สปอกโซฟาจักรยานไฟฟ้าน่ะนี่แหละแม่นกนี่แหละคนนี้ให้ที่ว่าอยู่กกอกอะจำได้ไหม
อ๋อแม่นกเนาะโอ้ อ๋อ รู้รู้อยู่อันนี้แกแกมาเปิดร้านที่นี่ให้ใช่ไหมอ๋อ
หมาหินอ่อนแทบทุกตัว ใช่ค่ะ ยายดูให้กับเสือพาไป
อ๋อกระเสือพาไปแล้วเสืออยู่ไหนเนี่ย
เสือไปดูเขาเล่นจับปิงปอง
อ๋อจับปิงปองอยู่นู่นเนาะ
ใช่ค่ะกำลังจับฉลากกัน
โอ้นี่นะครับก็
เห็นคลิปปังลอยมาตลอดเลยนะ
ดี เหรอ อยู่นู่นนะมันไม่มีใคร
โอ้ยปังบ่อยนะ
ฮะ มันไม่มีใครอยู่นู่นอ่ะ
ลอยมาล่องล่องเลย
อ๋อ ก็ถ่ายทำไปอย่างนั้นละถ่ายอ่าความหลังให้ดูเฉยๆ <coughs> โอ
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง
้ โอ
โอ้้ย
อ่า
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ
นี่ก็มาคุยกับยายสมรนะครับเนาะ
สวัสดีค่ะอยู่กับสมอชาแนลนะคะมีใครบางคนมาเยี่ยมถึงร้านเลยนะคะป้าพี่แดงชาแนลสวัสดีพี่แดงชาแนลด้วยนะคะ
โอ้โห ก็ สวัสดีนะครับสวัสดีครับผม
โอ้เป็นไง
สวัสดีเอฟ ซีของคุณยายนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ก็ <coughs> มาเยี่ยมเยียนกันว่าเป็นสุขสบายดีหรือไม่นะครับว่าช่วงสงกรานต์นี้เนาะก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ที่มาเยี่ยม สบายดีค่ะ
อ่า แล้วก็ปังๆร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
ใช่ค่ะ วันนั้นน้องหมาหายก็
ก็ เออ
เจอแล้วก็ได้รำให้อยู่นะ
ได้รับให้เลยนะแหมแน่นอนจริงๆเนาะ
ยายก็ได้รำด้วยนะหนึ่งในเก้ายายก็ได้รำให้ด้วยนะคะ
โอ้ เออ
เพราะว่าวันนั้นก็โอ้ดีใจเนาะที่เจอ
ใช่ โอ้โห
แล้วไปเจอได้ไงคะ
เขาเขาจับได้
อ๋อเขาหลงไปหรือว่าไง
เขาจับได้เนาะ ลงไป
อ๋อเขาหลงไป
ใช่ แล้วก็จับได้ แล้วก็
อ๋อ
เป็นค่ารางวัลเขาให้รางวัลเขา
แล้วมีคนไปพักมั่งไหม
ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้เขาอยู่
เพราะว่ามันไม่มีใครอยู่แถวนั้นแล้วเนาะ
ไม่มีแล้ว อย่าว่าแต่คนไปพักเลยนะคนผ่านไปผ่านมายังน้อย
ตรงนั้นก็รกหมดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ลกก็อยู่อยู่อย่างนั้นอ่ะเราก็ดูแลบ้านลุงให้อยู่อย่างนั้น
โอ้ อ่าฮะ
อ่าก็ยังเราก็ยังมีอ่าคุณค่าอยู่ตรงนั้นก็คือ
จ้า
เรายังได้ดูแลบ้านลุงอยู่เนาะ
อืมก็ดีใจด้วยนะ
อ่าเราอยู่ตรงโน้น ก็ไม่มีใคร
ก็เห็น วันนั้นก็เห็นคุณพอลลี่ย้ายบ้านมาฝั่งนี้แล้ว
ย้ายมาแล้วใช่ย้ายมาแล้ว
บ้านสวยนะนั่นน่ะ
โอ้
ข้างในก็โอหรู
ใช่ใช่เขาก็กำลังทำอยู่ตอนนี้กำลังตกแต่ง
กำลัง อ๋อตกแต่งใหม่อือฮึ
กำลังทำอยู่ประกอบแล้วก็ทำอยู่เนาะ ก็ถือว่าอ่ามันเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็จะพลิกฟื้น วิกฤตขึ้นมาได้หรือเปล่าก็คอยดูกันต่อไปนะครับ
ค่ะ
เอฟ ซี ก็ขอบคุณยายสมรนะครับขอบคุณมากครับผม
ค่ะขอบคุณนะคะที่มาเยี่ยมนะคะขอบคุณพี่แดง
อ่าครับผม
ชาแนลด้วยนะคะ
อ่า
พี่แดง ชาแนลก็มาถึงนี่เลยนะคะ
ครับผมก็ขอบคุณคุณยายด้วยนะครับขอบคุณครับใช่ครับผม
แล้วก็ไปหาคุณลุงคุณป้าฝั่งโน้นคุณลุงคุณป้าน่าจะอยู่ตรงบ่อที่เขาจับรางวัลนะคะ
นี่นะครับ นี่นะครับก็มาดูสวนนะครับ สวนนะครับเนาะ ตอนนี้ บรรยากาศ โอ้โห ก็มาดูกันตอนนี้เขามีอะไรกันนะครับ เอฟ ซี โอ้โหบรรยากาศนะครับ สวยงามมาก
นู่นไงคุณลุงคุณป้าก็อยู่ตรงนี้นะ
อ๋อครับผม
บางคนก็หอบที่นอนไป
โอ้โห โอ้โหนะครับ นี่นะครับก็ นี่เนาะบางคนก็โชคดีกันไปนะครับ อ่า โอ้รวยแล้วเหรอ
เอาอีก
เออ ก็คาดหวังสมพรปากนะครับ เอองวดนี้เนาะ อ๋อเออ งวดนี้ งวดนี้แหละที่จะถึงเนี่ย อ่านี่ ขอให้ถูกครั้งที่สองว่างั้น โอ้โห นี่เนาะ โอ้นี่ก็ คนเขาก็มาขอพร เหรอ โอ้โห เออมาอยู่แล้ว อ่ะ นี่คือบรรยากาศนะครับ เอฟ ซี โอ้โหนะครับ นี่ก็มีการสั่นติ้วด้วยนะ เอฟ ซี โอ้โห นี่นะครับบรรยากาศนะครับ เอฟ ซี อ่ะนี่นะครับทางเข้าเนาะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นที่จอดรถที่หนึ่งนะครับโน่ อ่า นี่นะครับบรรยากาศ นี่นะครับ เอฟ ซี นะครับบรรยากาศวันนี้โอ้โหร้อนมากนะครับ แต่ก็ มากันด้วยนะครับใจจริงๆนะครับเนาะ นี่คือบรรยากาศ อ่ะ อ่ะนี่นะครับ เอฟ ซี บรรยากาศเนาะ นี่นะครับบรรยากาศนะครับวันนี้ ก็ตอนนี้ก็พักน่าจะเป็นพักช่วงเบรกนะครับเนาะ อ่า กิจกรรมก็ต่อไปก็น่าจะเป็น ช่วง อ่า เล่นกีฬานะครับเนาะ น่าจะเป็นช่วงบ่ายๆหรือยังไงนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับก็ชมบรรยากาศรอบๆไปก่อนนะครับเนาะ ก็ถ่ายมากไม่ได้โอ้โหร้อนมากนะ เอฟ ซี นี่นะครับ เอฟ ซี ชมบรรยากาศ นี่อาจจะเป็นเสานะครับเสาล่อฟ้าเนาะ ที่เห็นไอ้สายข้างบนนะครับเป็นสายล่อฟ้านะครับ เพื่อป้องกันนะครับสิ่งที่สูงมากๆเนาะ อ่านี่นะ บรรยากาศ ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เอฟ ซี ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ